สวัสดีครับ Moto Story ครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆนะครับ ไปเที่ยวกันถึงสุราษฎร์ธานีกันเลยทีเดียว กับงาน meeting CB ห้าร้อย เอ็กซ์ ครั้งที่ สี่ ครับ วันนี้เพื่อนๆมากันเพียบไปเลยฮะ เพื่อนๆไม่ต้องตกใจนะครับว่าผมดองงานนี้ไว้เกือบ เจ็ด เดือนนะกว่าจะได้มีโอกาสได้ตัดนะครับ
แล้วเคยมางานห้าร้อยเอ็กซ์ครั้งนี้ครั้งแรกหรือเปล่าฮะ
อันนี้ครั้งแรกครับผม
เป็นยังไงบ้างครับ
สุดยอดแล้วก็ไม่มามาอีกแล้วก็ไม่มามาอีกแล้วก็ไม่มามาอีก
อาจจะฟังฝรั่งไม่รู้เรื่อง เรามาฟังคนไทยพูดบ้างดีกว่าครับ
ทุกคนทุกคน happy ทุกคนสนุกครับเพราะบางคนก็เป็นครั้งแรกที่ที่ที่มางาน meeting
ครับ
ครั้งแรกของแต่ละคนเขาก็ตอบให้เสียงละมอวะละมอวะละมอวะ งานสนุก
สุดยอดสุดยอด
โอ้โหหล่อจริง ชี้หน่อย เยี่ยมแหมรู้คิว ชี้ขวาด้วย ชี้ขวา นู่นชี้นกชี้ไม้ครับผม ชี้นก <laughs> เออ ฝนตกใส่พอดีเลยจอ เบลอร์แล้วตอนนี้
โอ้โห biker อย่างเราอ่ะจะกี่กิโลเมตรก็ทำอะไรเราไม่ได้หรอก ฮะหนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบกิโล โอ้โห เกือบสิบห้าชั่วโมงครับเพื่อนๆเอาไงดีวะเนี่ยอย่างนี้ก็ต้องบินไปเลยดีกว่า
นี่กำลังเดินทางไปสู่จังหวัดสุราษฎร์ธานีกันนะครับ
ขอบคุณแอร์เอเชียนะครับที่พาเราไปแล้วก็พาเรากลับด้วยนะครับคราวหน้าถ้ามีโอกาสก็จะมาเป็นสปอนเซอร์เราก็ได้นะฮะยินดีมากๆเลยครับ แล้วเราก็มาถึงกันสักทีครับกลางอ่าวซีฟู้ด เป็นแหล่งชุมนุมสุมหัวของชาว ซี บี ห้าร้อย เอ็กซ์ ครั้งที่สี่ ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีไปชมบรรยากาศภายในงานกันเลย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ พี่เจมส์ครับผม เป็นผู้จัดงาน meeting ห้า เอ็กซ์ Thailand ครับครั้งที่สี่ครับผม
โอ้โห
สุดๆเลยครับ สนุก ทุกคน happy เจอบรรยากาศแบบนี้ก็คุ้มครับ คุ้มที่จะเดินทางมาเคยครับ
ประมาณกี่คันครับเมื่อคืน
เมื่อคืนรถอยู่ประมาณที่สองร้อย สองร้อยครับสองร้อยนิดๆคนก็สามร้อยกว่าคน
สองร้อยกว่าแล้ว ฮะ ประมาณสามร้อยกว่าคนอืม
ครับผมทะเลก็จัดให้ถึงทะเลครับ
นะฮะ
น้ำขึ้นมาก็ถึงโต๊ะกินข้าวเลยครับ น้ำขึ้นก็เอาให้สุดไปแล้วเปียกกันหมด
น้ำขึ้น
ชื่ออ่านครับ
ชื่ออ่านมาจากไหนครับผม
มาจากพัทยาครับ
มากี่คันวันนี้
ประมาณยี่สิบกว่าคัน
เป็นไงบ้างเมื่อคืน
ดีครับดีเปียกหมดเลย
เปียกหมดเลยไปทำอะไรมาล่ะ
แม่งน้ำทะเลขึ้นแรงมาก ขึ้นมาถึงที่ที่นั่งเลย
ผมชื่อพัฒนะครับนามสกุลตักแก้วนะครับเป็นตัวแทนกลุ่มนนทบุรีมาครับ
อ๋อมาจากนนท์
เรา ครับเราเดินทางมาเกือบสามสิบคนนะครับทุกคนก็ประทับใจในการต้อนรับของทีมงานจากของสุราษฎร์ธานีครับ
ธนาธรบุญมาวงศ์ครับ ชื่อเล่นชื่อตูนครับมาครั้งที่สองแล้วครับ ปีที่สองแล้วก็สนุกครับได้มาเจอกับพวกพี่ๆชาว ห้าร้อย เอ็กซ์ ครับอยากให้คนที่ไม่เคยมาอยากให้มาลองลองมางานนี้ครับ เพราะว่ามิตรภาพของชาว ห้าร้อย เอ็กซ์ เหนียวแน่นมากครับ
สวัสดีครับ ชื่อหมีครับ
ชื่อหมี
จากหาดใหญ่ครับห้าเล็กแดนใต้ครับผม
โอ้โหเป็นไงบ้างฮะเมื่อคืน
ก็สนุกครับสนุกทุกๆปีมันก็ยิ่งสนุกขึ้นมาเรื่อยๆทุกๆปีครับให้ทุกคนเนี่ยฮะที่พลาดในในครั้งนี้เนี่ยครั้งหน้าขอให้ไปเถอะครับแล้วคุณจะมีคำว่ามิตรภาพ ครอบครัวและความสุขกับการได้ขี่รถที่ที่คุณชื่นชอบครับ
สวัสดีครับผม
หน้าตาคุ้นๆนะเนี่ยเราเนี่ย
ชื่อน็อตครับ ห้าร้อยเอ็กซ์ภูเก็ตนะครับ
ชื่อน็อต
มันครับบอกได้คำเดียวว่ายับครับ
<laughs> อะไรยับฮะ
ยับไปหมดครับชีวิตก็ยับตัวก็ยับร่างก็พัง
ชีวิต <laughs>
ขี่ ห้าร้อย เอ็กซ์ ถ้าคุณไม่มางานนี้ คุณก็ไม่รู้จะไปงานไหนแล้วนะฮะ เหมือนเดิมนะครับ ตั้งแต่ปีแรกผมก็ยังยืนยันคำนี้อยู่นะครับ ระยะทางไม่ใช่ปัญหานะครับ มันอยู่ที่ว่าคุณใจคุณไปหรือเปล่านะฮะ ก็เก็บเกี่ยวความสุขกับชีวิตในการที่จะเดินทางท่องเที่ยวไปพบกับพบปะกับเพื่อนๆนะครับ ปีละครั้ง ผมว่าถ้ามีโอกาสอยากให้ลองดูนะครับ
เพื่อนที่ไม่ได้มานะครับ ปีต่อไปเชิญนะครับ ความสุขจากการได้เจอเพื่อนที่มีความคิดและแนวทางเดียวกันนะครับ
ครับ
มันความสุขอยู่ที่การเดินทางนะครับ
เข้าใจว่าหลายคนก็อาจจะมีภารกิจอะนะเออแต่จริงๆแล้วมันก็เหมือนเราออกทริปอะครับ ถ้าถ้าเราไม่ไม่เคลียร์ให้ว่างแล้วมา มันก็จะไม่ได้มา
ครับ
เหมือนผมเลยผมรู้ว่าถ้าถ้าผมจะไปผมก็ fix เลยว่าเฮ้ยต้องว่างทุกอย่างต้องว่าง แล้วก็ไม่มีอะไร มาขวางการออกทริปของผมได้
รอบนี้ไกลสุดก็เชียงใหม่
อืม อืม
เชียงใหม่มา
จากเชียงใหม่มาเลยเหรอ
เชียงใหม่เลยครับ
โอ้โห
ก็ มันตื่นเต้นนะครับตื้นตันตรงที่ว่าไกลขนาดนั้นเขายังเต็มใจมา ผมว่าลองลองมาคนที่ยังไม่เคยมาต้องลองมาสักครั้งครับ แล้วจะรู้ว่ามาแล้วได้อะไรบ้าง
ครับ
ขอบคุณมากค่ะ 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 ขอบคุณทุกท่านค่ะ ขอบคุณค่ะ ดีค่ะ อ้าวบ๊ายบาย
ครับครับเหมือนดาราเลย
ครับ ครับผม
ครับ
ขอบคุณครับพี่หมี
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณทุกคนครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ Moto Story ครับ ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เจอกันรอบหน้าก็อีก
เดี๋ยวไปเจอกันที่อ่าง
ทำไมผมไม่เห็นเลยอ่ะ
ขอบคุณนะคะลุง
จะเจออีกไหมเราอ่ะ
ขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับ
ครับ ครับ วันนี้มาไกลนะเนี่ย เชียงราย
สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้อง ปีต่อไปเจอกันนะครับ
แล้วก็หางแถวที่เหลือครับ แล้วก็ม้วนไปเลยเรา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 ม้วนไปเลย
ม้วนมาม้วนมา
ครับขอบคุณครับครับ
พี่ชื่ออะไรครับพี่ชื่ออะไรครับ เออไม่รู้แล้ว
ไอ้พักร้องมาแล้ว
โอเค บิ๊ก โอเคตรงนี้ตรงนี้
ครับ ต่อไปพบกันครับ
ครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เจอกันปีหน้าครับ เดินดีกว่า
เดี๋ยวเจอกันใหม่ปีหน้าครับมกรา
ใช่เหรอ
อย่าลืมพี่นะหนู
เดินทางปลอดภัยครับ สวัสดีครับแล้วรู้จัก Moto Story ไหมครับ
ไม่รู้จักไม่รู้จักไม่รู้จักครับ
ไม่รู้จักเลยใช่ไหมครับ ต่อไปอาจจะรู้จักนะครับ
แน่นอนนะครับ
แน่นอนนะอย่าลืมติดตามพวกเราด้วยนะครับ Moto Story นะครับ โอเคนะฮะ
โอเคครับ
โอเคครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม